ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบหรือชาวโซเชียลทุกท่านนะครับผม มาคลิปนี้นะครับ ผมสิมาเล่า ผมสิมาเว้าสมัย อันนี้ผมสิเว้าภาษายอบ้านผมเนาะ อันนี้ภาษายอบ้านผม ผมอยู่นครพนม บัดนี้ตอนผมเป็นเด็กน้อย ประมาณสัก ป.2 ป.3 พี่น้อง ข้อยกะไปเป็นเด็กวัด พ่อแม่ให้ไปเป็นลูกศิษย์หลวงลุงกับพระอาจารย์อยู่ในวัดนั่นแหละครับ แล้วก็ไปเรียนเรื่องการขับรถแมคโคร เพราะว่าในวัดตอนนั้นเพิ่นกำลังสร้างวัดใหม่บ่ครับ ก็เลยไปเป็นอุปัฏฐาก ไปผู้พักลักจำเรื่องไปขับรถกับเพิ่นนำนะ ผมก็ไป บัดทีเนี้ย ตอนนั้นนะผมอะเป็นเด็กน้อย หน้าตาก็จิ้มลิ้ม เป็นตาแพงอะนะ เป็นตาแพง แม่ออกคำในวัดนั้นเพิ่นก็ฮักก็แพง สมัยนั้นนะ เพิ่นก็มัก เพิ่นก็ฮักก็แพงคัก ผมก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ พออยู่ไปอยู่มา แม่ใหญ่ที่ว่าเพิ่นเคยฮักเคยแพง เคยคุย เคยเอาขนมให้ผมตั้งแต่ตอนยังน้อยนะ ลาวตายไป แต่ตอนนั้นผม พอตายปุ๊บแม่นบ่ ผมก็ย้านเลย เพราะว่าผมเป็นเด็กน้อยเนาะ เพิ่นว่าทางหลวงลุงแหน่ ทางหลวงพี่ เพิ่นก็ว่า ว้าย เขาว่า เขาเอิ้นว่าจั่งใดก็แบบ คำคนตายเนี่ย สนิทกับผู้ใดเนี่ยนะ เพิ่นก็สิมา เพิ่นก็สิคล้ายๆ กับเพิ่นสิมาหา เวลาคนตายนะ เพิ่นสนิทกับผู้ใด เพิ่นก็สิมาหาแบบ มาหยอกมาอะไรแบบนี้นะ ความหมายนะ คนนี้ แต่จริงๆ แล้วผมก็บ่เคยเห็นเพิ่นมาดอกว่า แต่คือด้วยความที่ว่าถืกหลวงลุงกับหลวงพี่ หลวงน้า หลวงอา หลวงตา เพิ่นเว้าหยอก เป็นเด็กน้อยเนาะ ก็ย้านเลยเนาะ เกิดก็ย้านพร้อม แล้วก็คล้ายๆ กับว่า นอนอยู่คนเดียวพร้อมนะครับ อยู่นำกุฏิน้อยหลังนึงดอก เพิ่นเฮ็ดกุฏิน้อยๆ ให้อยู่คนเดียว แล้วก็ต้องนั่นพร้อม ผมก็ย้านตัวบัดนี้ เพราะผมย้านมันว่า เจ้ากรรมกลางคืนมา เพิ่นยังบ่เผาดอกศพนั่น แต่ว่าศพเพิ่นเอาไว้บ้านนั่นแหละ แต่ว่า ความกลัวเนาะ ความกลัวว่าเด็กน้อยว่าเป็นผีเป็นหยังมา เพิ่นตายเพิ่นสิมาหา เพราะว่าเพิ่นเคยสนิทสนมกับผมนะ เพิ่นเคยเอาขนมนั่นนี่มาให้จั่งซี้แหมครับ ผมก็ <coughs> ย้านจั่งซี้แหม พอย้านเสร็จปุ๊บก็ถืกคนนั้นผู้นี้เว้าใส่ เพิ่นสิมาหามึงได้จั่งซั้นจั่งซี้นะ ผมก็ พอกลางคืน ตกกลางคืนมา ท่านผู้ชมเอ้ย ตอนแรกก็นอนดีอยู่ดอก ตอนแรกก็นอนดีอยู่ดอก พอตอนกลางคืนเสร็จปุ๊บ บ่กล้าออกมาข้างนอกเลยครับ ย้าน บ่กล้าออกมาข้างนอก ปวดเยี่ยวยังบ่พอปานใดเลยพี่น้อง ปวดเยี่ยวนี่ผมก็เยี่ยวใส่ขวดแม่นบ่ล่ะ เยี่ยวใส่ขวด พอตอนมัน บัดเนี่ย มันอยู่ตรงเนี้ย ปวดขี้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ตอนเป็นเด็กน้อย มึงเอ้ย ทั้งย้านผี ทีนี้แบบจุกเข้าจุกเข้า ตอนแรกอะ ย้านผีแม่นบ่ ปวดท้อง ปวดขี้นะครับ ปวดขี้เสร็จปุ๊บ เจ้าของอะบ่สนใจก็นอนอยู่แบบคล้ายๆ กับเอามือเฮาเนี่ยคุ้มท้องเอาไว้แม่นบ่ คุ้มท้อง คุ้มท้อง คุ้มท้องเอาไว้ตลอด คุ้มท้อง คุ้มท้องเอาไว้ตลอด ตลอดเลยนะ มันก็ยังบ่ยอมหาย จนผ่านไปประมาณสัก ทั้งที่ว่าผ่านไป 2 ชั่วโมงแล้วนะ 2 ชั่วโมงแล้วอดได้อยู่ เพราะมันมาจริงๆ มันเอาอดบ่ได้ติบัดนี้พี่น้อง พออดบ่ได้ปุ๊บ เอาวะ ปวดท้องขนาดนี้ จั่งใดกูแล่นเข้าไปห้องน้ำเลย ผีก็ผีเถอะวะ ตัดสินใจนะ เพราะว่าแต่ออกจากประตูกุฏิได้แค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ย ขี้แตก ขี้แตกใส่กางเกง ใส่โส้ง โอ้โห ตอนนั้นแหละคือเป็นผมที่แบบ คือเป็นความทรงจำที่แบบน่าอับอายมากเลยในชีวิตผม แบบแล่นเข้าห้องน้ำบ่ทันไง ย้อนความว่าย้านผี แต่พอจริงๆ แล้วมันก็บ่มีหยังนะ แต่ด้วยความเป็นเด็กน้อย ก็เลยเกิดการย้าน จริงๆ แล้วมันบ่มีหยังดอกครับพี่น้อง แต่ก็จริงๆ น่ะ ผีเนี่ยมันมี แต่ว่าก็คือเพิ่นก็บ่มาหาเฮาดอก คนตายไปแล้วอะ นอกจากที่ว่าเพิ่นต้องการอิหยังจริงๆ เนี่ย แต่ก็คือตอนนั้นก็คือบ่มีหยัง แต่คือเฮาเนี่ยมันกลัว เฮามันย้านไปเอง จนสุดท้ายเจ้าของต้องขี้แตก จนโส้งตัวนั้นคือต้องถิ่มเลยนะครับ นั่นแหละเป็นความทรงจำที่แบบน่าอับอายที่สุดเลย เพราะว่าย้อนคำว่าย้านผี นี่แหละครับพี่น้อง ตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กน้อย คือชีวิตผม มันบ่ได้แม่นว่าเกิดขึ้นมาเพื่อสิอยู่ในกองเงินกองทอง ผมนี่นะ ไปอยู่วัดเพื่อไปเป็นครูพักลักจำ เพราะว่านำวัดนั่นน่ะ เพิ่นมีช่างวัด เพิ่นขับรถแมคโครแม่นบ่ ก็ต้องไปศึกษาดู ไปเบิ่งเพิ่น ไป คือด้วยความที่เป็นเด็กน้อยอะ อยากเป็นน่ะ อยากขับรถเป็นน่ะ ขับรถแมคโครอะ พอโตขึ้นมาปุ๊บ ก็บ่ค่อยได้ไปเฮ็ดเรื่องแบบนั้นแล้ว ก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้เลย คนเฮา ชีวิตคนเฮามันบ่มีหยังหลายดอกครับ พอคิดไปคิดมาแล้ว ตอนเป็นเด็กน้อยก็มีความสุขดี มีย้านแหน่ ย้านผีอะสำคัญ ตอนนั้นนะครับ คือผมแบบย้านผีจนขี้แตกเลยไหมครับ แบบโคตรน่าอายเลยนะ สมัยนั้นเป็นเด็กน้อยอะ ด้วยความที่ว่าเจอหลวงพี่ หลวงน้า หลวงตา หลวงอา หลวงยาย เพิ่นแบบ เพิ่นเว้าหยอก เพิ่นเว้าหยัง กลายเป็นว่าเฮาก็ย้านนำจังซี้แหม นั่นแหละเป็นประสบการณ์ที่ผมบอกได้เลยว่า น่าอับอายในชีวิตเลย ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็สวัสดีครับผม